จากใจถึงแฟนยังแน่นอยู่บ่แรงใจ เสียงกรีดส่งไป ให้ผู้สาวคนนี้ ที่เดินผ่าน แน่นนานมาหลายหลายปี หมอลำคนนี้ มีผลงานมา ขอแฟนไทยแรงใจสุบอนขอแฟนไทยแรงใจสุบอนกุ้งขอวอนเอาเสียงปากไว้ให้มันได้เบิ่งแยงอย่าได้แลงหางอนน้ำใจ ดนบันไดสีบ่นางลา เชียร์ดูมาให้ดังถึงมันเพิ่นเจ้าหน้าหาสมาเดาซอยกา บอกเคยลืมกัน จากวันเดือนปีที่ผ่าน จะนำผลงานใหม่ๆฝากไว้นะเด้อติดต่อโทรหา จ้าจ้าถ้า อยากเจอ ที่พอเสมอ พบเจออย่าลืมสัญญา มาแล้วค่ะสุภาพรคนเก่ามาแล้วค่ะสุภาพรคนเก่าลูกหลานหมู่เจ้าให้จำมันวัน แสนปราบปลื้มขอบคุณอายังคนสาวหมอลำคนจน แน่นอนและคนใด
พี่เบอร์เอาให้ ว่าไปกินน้ำกัน กินกล้องนึงกับบ่เบิร์ด
สวัสดีค่ะ
แหนมถ้ามึงจะกินมึงกินเอาแหนมย่ำแหนมอ่ะทั้งโต๊ะนั่น
สวัสดีนะคะ แม่แม่แล้วก็ทุกท่านพี่ๆนะคะสาวสวยด้านหน้าเวทีวันนี้นะคะ ขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะเด้อกุ้งสุภาพรสายราสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเป็นทางการค่ะมาเทือนี้เป็นเทือที่สองแล้วนะคะที่มาซอยการซอยงานนะคะของวัดป่ากอตเทนเบิร์กในวันนี้นะคะขอเสียงอันพี่น้องเศร้าอีสานบ้านข่อยมีบ่เนี่ย โอ้มาปีไหนก็ยังเหมือนเดิมนะคะสุดยอดนะคะเนาะขอบคุณแรงเชียร์แรงใจค่ะขอบคุณมาลัยทุกพวงขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะขอให้รวยขอให้รวยสุขสุขคนกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะฝากเป็นผลงานก่อนล่ำนะคะขึ้นแท่นแฟนเก่าสานต่อเป็นผลงานก่อนแรก ฝากตอนด้านหน้าเวทีนะคะวันนี้เตรียมฟอนเตรียมยาวเจ้าน้ำกันนะคะ ขอเสียงผู้สาวเก่าแต่ยังบ่เศร้าสวยหน่อยแล้ว นี่
ฝากไปด้วยนะสำหรับมาลัย
สิ้นลมให้เกลียงนิน จะลืมให้สิ้น ไปจากใจ และนับแต่นี้เป็นต้นไป จะสวยขึ้นแทน เป็นแฟนเก่า และเคย เสียใจไว้ซึมเศร้า เขา เบา
สวยสวย สวยสวยๆเจ๊ทั้งคู่สวยมาก
จนน่า ลา
เจ๊เหนือและเจ๊ลาว
และย้อ นมันเทียมเข้าป่า เสียเวลา พันเสีย โอ้ยพอแล้ว
คนเยอะมาก
บอกคำหาน โอ้ยให้ได้น้อง โอ้ยนะโอ้ย โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ฝากไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับมาลัยเป็นรางวัลน้ำใจให้กับพี่กุ้งสุภพรเรานะมีขายอยู่ด้านซ้ายเวทีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอให้สวยขอให้รวยทุกท่านเลยจ้า เริ่มจบลงจากเคยเป็นแฟนสิบวชแฟนแฟนแค่ผู้ชายบอกเอาขึ้นแทน ยืนบนแฟนแฟนเก่าลืมเขาลืมเรื่องเศร้าจากแฟนแค่จบ ลงจากเคยเสียใจสิบ่ห้ามให้มันเสียเวลาเศร้าบ่โดนต่อสิย้อนเข้ามาจะสวยไปหน้าไปอายมันนะอ่อนสอน ไปหาป้อนฟังลำบองมวนไปหาป้อนฟังลำบองมวนให้มาสุขมาลวดให้มาสุขมาลวดไปอ้อแอวหันให้ห้องเก่าเอ้ยก็ไอ้บ่สาวสะดึงใจละดึงมาด้วย เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปคำนำน้องจะสวยแต่แปลงที่มีสไตล์ความหักเมื่อมันไม่โอเคก็จะเทจะเทละไม่ดังหัวใจเดินเชิดมีสไตล์โยกเชิดเชิดมีสไตล์สีต้องอ่านใจไหลมันแข็งโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยหลอกตัวเองอยู่เลยหลอกตัวเองอยู่เลยน้องหัวใจ
สวยสวย
วันละดาละดาที่ยังเพิ่งเดินไปวันนั้นก็เป็นเรื่องเศร้าเบื่อ เห็นแท้เป็นตำแหน่งแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็บ่แค่ซะแล้วจบใจ ไปให้เบิดสุแน่เลิกแล้วพอแล้วแฟนเขาเช่นเราไป ตา ไปซ้ายไปเด้อพี่ไปซ้ายไปเด้อพี่น้องที่มองนี่น้องที่มองนี่ได้ว่าที่สนใจตำแหน่งต่อไปแล้วถึงเป็นแฟนเก่า อยากยิ้ม เบาเบา โอเค เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะสวยมากเลยขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณมาลัยทุกพวงค่ะร่วมทำบุญกับวัดเรานะคะ มา เอ้ยคือกันกับใจนั่นแหละเนาะ ขอบคุณค่ะ
ไปนู่น
กลอนนี้ชื่อว่าต้อยแล้วนะเปค่ะ และตอนนี้นึกผลงานของล่ำค่ะ อย่าขอมาฟอนซอยกันได้จ้าเด้อ น้องแท็กไลสดได้ไหมแท็กไปให้อายได้หูในมือที่อายมีกูเห็นน้องผู้แขนป้อนใครคนที่กำลังไล่สด